ที่ศาลเจ้าโป้เจเก้งตำบลพิมานอำเภอเมืองจังหวัดสตูล ชาวไทยเชื้อสายจีนต่างพร้อมใจกันสวมชุดขาวร่วมพิธียกเสาโกเต้งไหว้หน้าศาลเจ้า ซึ่งเป็นสัญลักษณ์การจัดงานถือศีลกินผักองค์พระกิวอ๋อง เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว ก่อนจะร่วมกันตั้งขบวนรับองค์พระกิวอ๋อง จากศาลเจ้าสู่ท่าเทียบเรือตำมะลัง ซึ่งมีความเชื่อกันว่าผู้ใดที่เข้ามาร่วมในพิธีดังกล่าว จะเป็นผู้ที่ร่วมพิธีถือศีลกินเจอย่างสมบูรณ์ การจัดงานในปีนี้ทางเทศบาลเมืองสตูลได้เชิญนายสำลิดเลียงประสิทธิ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสตูลมาเป็นประธานในพิธีถือศีลกินเจ องค์พระกิวอ๋องประจำปี 2565 ซึ่งมีการจัดขึ้นระหว่างวันที่ 26 กันยายนถึงวันที่ 4 ตุลาคม 9 วัน 9 คืน ซึ่งราคาอาหารเจปีนี้หลายร้านยังคงจำหน่ายในราคาเดิม นางสาวชุดาส่งสิริโสพล ร้านจากสถานธรรมฉืออ้าย ยอมรับว่าราคาวัตถุดิบและราคาแก๊สหุงต้มในปีนี้ ราคาขยับขึ้นไปมาก ต้องใช้งบที่สูงกว่าหลายปีที่ผ่านมาจากปกติ อยู่หลักหมื่น มากินเจรอบนี้ของขึ้นแตะหลักแสน ซึ่งก็ไม่แน่ชัดว่าจะคืนทุนได้หรือไม่ แต่ทางร้านฉืออ้าย ซึ่งเป็นสถานธรรม ไม่ได้หวังผลกำไรมาก ต้องการให้ประชาชนได้มาทานอาหารเจกันมากๆ เพื่อร่วมทำบุญ และดูแลรักษาสุขภาพกันให้มากขึ้น ส่วนร้านค้าจำหน่ายอาหารเจรายอื่นยอมรับว่าต้องขายในราคาเดิม อย่างผัดหมี่ผัดไทย เส้นเล็กเส้นใหญ่จำหน่ายในราคาห่อละ 25 บาท ซึ่งเป็นราคาเดิมเหมือนทุกปี ซึ่งเชื่อว่าหากลูกค้ามาซื้อเยอะทางร้านก็จะอยู่ได้ แม้กำไรจะน้อยแต่ทุกคนได้ทานและได้บุญกันทั่วหน้าอีกด้วย
ยังราคาเดิม